สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวีรพัฒน์ พานพรหมครับ อยู่ชั้นป .5/2 เลขที่ 5 ความหมายของชื่อคือผู้กล้าอันประเสริฐ วันนี้จะมาเล่านิทาน
เรื่อง
เรื่อง
ผู้ค้า
พ่อค้าโกง สมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้า ประทับอยู่
วัดเชต
วัด เชตวัน
วัน
เมืองสาวัต
ตถี
ถี ป่าพ่อค้าโกงผู้ หนึ่งได้ ตรัสอดีต นิทาน
นิทาน
ชาดก มา ว่ากาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพ่อค้าอยู่ในเมือง
พาราณสี
พาราณสีมีชื่อว่า บัณฑิตได้เข้า หุ้นทำการ ค้ากับ พ่อค้าคนหนึ่งชื่อว่า อติบัณฑิต วันหนึ่งคนทั้งสองชวนกัน
บันทึก
บรรทุก สินค้า ด้วยเกวียน500 เล่มไปขายที่ชายแดน
เล่ม
หนึ่ง ได้กำไรกลับมา อย่างงดงาม กลับ มาถึงเมืองพารา
พาราณส
ณสีแล้วถึงเวลาแบ่งทรัพย์
ี
กัน นาย อติบัณฑิตจึงเอ่ยปากขึ้นว่า นี่เพื่อนรักเราควรจะได้ส่วนแบ่งสองส่วน นะทำไมล่ะเพื่อนพระ โพธิสัตว์ถามก็ เพราะนายชื่อ บัณฑิตเฉยๆ ควรได้ ส่วนเดียวส่วนเราชื่ออติบัณฑิตจึง ควร จะได้สองส่วน น่ะสิอติบัณฑิตตอบ พระโพธิไม่ยอมกล่าวอ้างว่า ทุนซื้อก็ดีพาหนะสิ่งของก็ดีมีส่วนเท่ากัน แล้วทำไมเวลา แบ่งจึงต้องไม่เท่ากัน ล่ะ นายอติ บัณฑิตก็อ้างแต่ว่า ไปหา เทวดาเป็นผู้ตัดสินให้ คนทั้งสองเดินไปที่ต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่ง ซึ่งอติบัณฑิตได้บอก อุบายให้พ่อของ ตนเองไปอยู่ในโพรงไม้ นั้นแล้วเมื่อไปถึงต้นไม้ นั้น ใจให้ด้วยทันใดนั้นเองก็มีเสียง เบ่งออกมาจากต้นไม้ นั้นว่าถ้าเช่น นั้นคนชื่อบัณฑิตควรได้ หนึ่งส่วน อติบัณฑิตควรได้สองส่วน
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์ฟัง คำตัดสิน นั้นแล้วคิดว่า เดี๋ยวเถอะจะรู้กันว่า เป็นเทวดาจริงหรือเป็นเทวดาปลอม กันแน่เดินไปหอบฟางมาใส่โพรงไม้ แล้วจุดไฟ ทันทีทันใดนั้นเองพ่อของนายอติบัณฑิต รีบหนีตายขึ้น ข้างบนต้นไม้ โหนกิ่งไม้แล้วกระโดดลงมา
ทางกล่าว
ลง ดินกลางกล่าวเป็น
ทางกล่าว
พลางกล่าวเป็นคาถาว่าคนชื่อ บัณฑิตดีแน่คนส่วนอติบัณฑิตไม่ดีเลย เพราะเจ้าอติบัณฑิตลูกเรา เกือบเผา เราเสียแล้วเมื่อแผนการถูกเปิดเผยโปง นายอติบัณฑิตจึงต้องแบ่ง ส่วนแบ่งเท่าเท่ากัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ซื่อกินไม่หมด
ซื่อกินไม่หมด
คดกินไม่นาน ขอบคุณครับ